มาอัปเดตความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณกันนะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้ไม่ว่าคุณจะเปิดเจอคลิปนี้ในวันใดก็ตามในเดือนสิงหาคม แสดงว่านี่อาจจะเป็นพลังงานของเขา ที่กำลังรู้สึกกับคุณอยู่ในณขณะนี้ก็ได้นะสับสดๆกันนะคะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์และทักมาจองคิวกันก่อนนะคะ ก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดใจให้หมออั้มธรรมะทาโร่ด้วยนะ อันนี้เป็นการ random เนาะใครคิดว่าใช่อยู่ฟังด้วยกันใครคิดว่าใช่เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนตั้งจิตตั้งใจนึกถึงคนที่คุณกำลัง เอออยากจะทราบนะว่าความรู้สึกของเขาตอนนี้รู้สึกอย่างไรกับคุณนึกถึงหน้าเขา นึกถึงพลังงานของเขาและขอให้ไพ่ช่วยทำนาย ช่วยบอกทีว่าตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะ ใบแรกมาขอดูหน่อยพลังงานของเขาตอนนี้ มันเหมือนกับว่าเขาต้องอดทนมากๆเลยนะ บางคนอาจจะอยู่ห่างไกลกัน บางคนเป็นรักระยะไกล บางคนมีเป็นรักที่มีอุปสรรค เป็นรักที่มันต้องอดทนมากๆ ความรู้สึกของเขาตอนนี้ต้องบอกเลยว่าเขาน่าจะคิดถึงคุณมากๆนะ คิดถึงอยากมาหา อยากใกล้ชิด แต่ก็ต้องอดทนอะ อืม ต้องอดทนคิดถึงมากเลย ดูจากพลังงานเขาคิดถึงคุณมากๆนะ อยากมาหาคุณมากๆ อยากอยากอยากคุยกับคุณมากๆ อยากทำอะไรร่วมกันอีกมากมายเลย แต่ว่าตอนนี้มันเหมือนมีปัญหาอุปสรรคอะไรบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึก รู้สึกต้องอดทนอะอดทนกับปัญหาอุปสรรคเหล่านี้ อะไรอีกที่เป็นพลังงานของเขาที่เขารู้สึกกับคุณตอนนี้ มันเหมือนเขาประหม่าเหมือนเขากลัวเนาะ เออเขากลัวเขามีความกังวล นะ ไม่แน่ใจว่าเขาเคยมีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีมาก่อนหรือเปล่า เป็นไปได้ว่าความรู้สึกที่ยิ่งห่างไกลกันเขามันเหมือนเขายิ่งกลัวนะเขากลัวคุณจะเปลี่ยนไปเขากลัวคุณจะมีคนอื่นเขากลัวจะมีคนมาจีบคุณเขากลัวเขากลัวไปหมดเลยอะมีความกลัวมีความกังวลไม่ ไม่ได้มั่นใจในตัวเองนะเนี่ย เออน่าจะคิดถึงคุณมากอยากจะไปหาคุณแต่ก็ยังทำไม่ได้นะก็เลยมีความรู้สึกกลัวกังวลไปหมดตอนนี้ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะเออมันเหมือนกับว่าความรู้สึกของเขามันมัน มันอึดอัดอะ อยากจะชัดเจนอยากจะทำอะไรให้ดีกว่านี้อึดอัดเนาะเออ มันเหมือนเขาอยากจะเข้าใกล้คุณจริงๆนะ เอออยากจะเข้าหาคุณจริงๆคือดูจากพลังงานเขาน่าจะมีความรู้สึกดีๆกับคุณมากแต่เขามีข้อจำกัดอะไรบางอย่างเลยเข้ามาหาคุณไม่ได้เนาะตอนนี้ได้แต่ นั่งแบบว่าพยายาม พยายามเคลียร์ตัวเองพยายามจัดการตัวเองพยายาม พยายามหาอะไรให้ตัวเองทำเพื่อให้ไม่คิดมากอ่ะมันเหมือนเขาคิดมากเรื่องคุณนะคุณไปทำอะไรให้เขารู้สึกกังวลใจหรือเปล่านะเขาดูจะห่วงคุณแล้วก็ห่วงคุณแล้วก็ กังวลมากๆเลยทีเดียวนะนี่ก็คือพลังงานของ